รักใน Energy พ่อเก้าตึกจริงๆเลยค่ะ อืม จริงๆต้องเปลี่ยนชื่อให้กับเขานะคะ จากเก้าตึกเนี่ยเป็นสิบหกตึกแล้วนะ เพราะว่ามีการเพิ่มวันในการโปรโมทน้องลิซ่านะคะ รวมถึงจำนวนตึกที่โปรโมทด้วยนะคะ มีการเพิ่มจำนวนอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ขอเรียกพ่อเก้าตึกเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ เลขเก้าก็เป็นมงคลนะคะ แล้วก็เรียกจนติดปากแล้วค่ะ ก็ขอเรียกตามนี้เลยนะ ก็งานนี้ค่ะแฟนบอยนะคะ พ่อเก้าตึกค่ะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นเคยนะคะ รู้สึกว่าอยากจะกราบในความรวยของเขามากๆเลยนะก็รายการ Youth with You ซีซั่นสามค่ะ ใกล้จะมาแล้วนะคะ เห็นมีป้ายโปรโมทค่ะ ในประเทศจีนเนี่ยหลายที่เลย ก็เหมือนคราวก่อนค่ะ ที่มีการขึ้นบิลบอร์ดขึ้นป้ายอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะโปรโมทค่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่เป็นที่พอใจของพ่อเก้าตึกเนาะ แกอาจจะยังไม่ฟินนะคะ แกก็เลยไปจัดโดรนค่ะ บินใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ สักรอบหนึ่งค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองค่ะ การกลับมาของเมนเทอร์ลิซ่านะคะ ที่รายการค่ะ ก็กำลังจะออกอากาศแล้วนะ ซึ่งตอนแรกค่ะ ก็จะออกอากาศนะคะ ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด นี้แล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สำหรับ Energy นะคะ ความรวยแล้วก็ความพร้อมเปย์ค่ะ ของพ่อเก้าตึกคนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่คอย support น้องลิซ่าในประเทศจีนนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เอ่อแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะคะ แต่ก็สร้างผลงานการโปรโมทน้องลิซ่ามาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานค่ะ ก็เวลาที่พ่อจีนแม่จีนนะคะ เขารักใครชอบใครค่ะ เขาก็ทุ่มเทกันแบบสุดๆอย่างนี้อะเนาะ ก็เคยเห็นเหมือนกันนะคะ ตอนที่ How You Like That ออกมาใหม่ๆค่ะ ก็มีแม้กระทั่งบนเรือสำราญเนี่ยเขาขึ้นป้ายใหญ่ๆแบบนี้ เพื่อที่จะช่วยกันโปรโมทน้องลิซ่าเหมือนกันนะ ก็ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ขอกราบในความรวยแล้วก็ Energy ในการพร้อมเปย์ของเขาจริงๆค่ะ และนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ ที่พ่อเก้าตึกค่ะ จัดโดรนนะคะ บินใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองการกลับมาเป็น mentor ของน้องลิซ่าค่ะ ก็ที่นู่นก็คึกคักมากๆเลยนะคะ แอดก็เอาบรรยากาศที่นู่นเอามาให้ดูค่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า